เราทักทายทุกคนด้วยลุคที่แปลกตาที่สุด ตั้งแต่ทำมาแล้วนี่คือ EP 5 กับ SHEEWA นะคะ พร้อมกับน้องป้อง
เย้
น้องบวย
และพี่บวย อุ้ยเธอเรียกน้องฉันเรียกพี่
<laughs>
น้องชายกับพี่สาวค่ะ
อืม
จะบอกว่าเป็นลุคที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะ ที่อยู่ๆศิรากับหนูพิมพ์จะลุกขึ้นมาใส่ทีเชิ้ตคอกลมพร้อมกัน
จริงจริงสิ่งนี้ทำได้แค่ที่บ้านเท่านั้น แต่นี่ก็คือบ้านของเรา
ใช่ yeah
so
ทำไมถึงต้องเป็นพี่บวยและน้องป้อง
เพราะว่านี่คือความสุขที่หาได้ง่ายที่สุดในทุกวันที่ฉันอยากมีกำลังใจ
Oh my god
ฉันจะเริ่มต้นที่เสื้อ น้องแมว
แต่ฉันจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยคือพี่ๆอินเทอร์เน็ต
โดยเฉพาะน้องปกป้อง น้องบวย พี่บีม พี่ชบา
และน้องๆแมวในอินเทอร์เน็ตอีกหลายตัวเลยที่เราได้ติดตาม
ใช่
ขอบคุณแม่แมวทุกคนนะคะที่
จริง
สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาขอบคุณค่ะ
จริง ความสุข in daily life
พูดถึงความสุข in daily life
นี่
นี่เชื่อมโยงปะ <laughs> ไม่แค่จะบอกว่า topic ที่เราจะมานั่งคุยกันวันนี้มันเชื่อมโยงไปกับ
อืม
ความสุข in daily life มากๆนั่นก็คือ topic
อืมอืมอืม self love
ชื่อยาวคืออะไร
ชื่อยาวคือ Way to Bloom Beautifully
นี่มีทั้งชื่อจริงและชื่อเล่น
<laughs>
แต่ถ้าพูดสั้นๆ คือเราจะมาพูดถึงคำว่า self love กันค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งมัน
หนูพิมพ์
mass แหละมัน mass แล้ว
เออ
ในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ อืม ใช่
ใช่ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่าคำนี้มัน mass ถ้าทุกคนคิดว่า mass เมนบอกได้นะคะว่าเอ้ยฉันคิดเหมือนกัน
อืม
หรือคนที่รู้สึกว่าไม่ว่าไม่
อืมอืมอืม
mass ฉันก็อยากจะถามว่าไปอยู่ไหนมา <laughs> ทำไมถึงรู้สึกว่าคำนี้มันไม่ mass
อืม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 
เออ อ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ต้อง disclaimer เหมือนเดิมว่าเราไม่ได้มี intention ที่จะมาบอกทุกคนว่า เธอต้องรักตัวเองนะ เธอต้องมี self love นะ1
อืม
2 3 4 5 no
อืม
เราไม่ทำอะไรแบบนั้น
ก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปอยากทำก็ทำ
คงเป็นการมาพูดคุยกันเพื่อมาหาความเข้าใจร่วมกันมากกว่าว่าเออเราจะอยู่ยังไงให้มัน
อืม
ชุบชูใจตัวเองได้ในทุกวัน
อืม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 
อ่ะวันนี้ขอรับบทเป็นนางเกริ่น ว่าแบบทำไมเราถึงเลือกเรื่อง
ได้
self love ที่ถ้าในฐานะ content creator จะทำเรื่องนี้กันอะก็คงจะรู้สึกว่ามึงมัน cliché มากเลยอะเราไม่ควรหยิบประเด็นนี้มาคุยกันแล้วปะ
อืม อืม
แต่สำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่าฉันแค่ตั้งข้อสังเกตว่าคำว่า self love อะ มันเพิ่งมามีตอนที่ Gen Z หรือ Gen เราเนี่ยเริ่มโตเองนะ
อืม
เพราะว่าเวลากลับบ้านไปแล้วพูดคุยกับพ่อกับแม่ที่เป็น Gen X
อืม
หรือเป็น Boomer อย่างเงี้ยเขาไม่มีคำนี้กันนะในตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นน่ะ
จริง
เขาไม่ต้องมาแบบว่า self love นะคะทุกคน
อืมอืมอืม
heal ตัวเอง heal ใจโอบกอดเองไม่มีนะ
ไม่มี
พ่อแม่เราไม่มาแบบ รักตัวเองค่ะ
จริง พ่อแม่เรามีแต่อดทน
ต้องอดทนต้องอะไรวะข้อไหม
สู้งาน <laughs> สู้สังคม สู้สิ่งแวดล้อม
พัฒนา
เออ
อะไรไม่รู้นั่นแหละแบบพ่อแม่เราคือฉันแค่จะบอกว่าคำนี้มันเพิ่งมา
<laughs>
mass จริงๆเมื่อ a few years ago จริงๆโดยส่วนตัวผมตั้งข้อสังเกตว่านี่รับบทผมตั้งข้อสังเกตว่า
อืม อืม
self love อะมันมาพร้อมกับช่วงที่สังคมมันกลายเป็นสังคมที่มีความสุขได้ยากขึ้น
อืม น่าสนใจมาก
เธอคิดหรือเปล่าว่าสังคมทุกวันนี้มันมีความสุขได้ยากขึ้น
ยากขึ้น ยากขึ้นจริง ยากขึ้นจริง
ฉันรู้สึกว่ามันมีความท้าทายมากเลยไม่ว่าจะทั้งในโลกออนไลน์หรือออฟไลน์
อืม
ทุกอย่างมันมีความกดดันขึ้นมาสถานการณ์สังคมสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์โลกสงครามเศรษฐกิจ
อืมอืมอืม
มันบีบให้ทุกคนมีความเครียดหลบในโดยที่ไม่รู้ตัวต่อให้เธอจะบอกว่าดิฉันเป็น
อืม
ignorant ค่ะดิฉันไม่สนใจโลกแต่เธอยอมรับเถอะว่าถ้ามันเงินเฟ้อมันก็กระทบเธอ
จริง จริงจริงจริง
นั่นแหละคือฉันแค่อยากจะบอกว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอเรามีความสุขกับสิ่งข้างนอกได้ยากขึ้นออกไปหาความสุขได้ยากขึ้นคำว่า
อืม
self love เลยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเริ่มต้นที่ตัวเรา
อืม จริง เริ่มต้นที่ตัวเรา
อุ้ยฉันเกลียดคำนี้นะเอาจริงแต่
แต่มันก็จริง
โอ้มันก็จริงอ่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ self love เลยอาจจะเป็นการแสวงหาความสุขหรือการสร้างความสุขให้ตัวเองโดยการใช้ต้นทุนที่
น้อยที่สุดอืม
น้อยที่สุดหรืออาจจะไม่มีต้นทุนเลยก็ได้
อืม อืม
That's why เราเลยหยิบเรื่องนี้มาคุยกันนี่คือมุมมองของฉันนะเลยหยิบเรื่องนี้มาคุย
อืม
ทีนี้ต้องถามหนูพิมพ์แหละคำว่า self love อะถ้าให้แบบพูดว่าคำคำนี้มันคืออะไรจริงๆมันแปลว่าอะไรอะหนูพิมพ์จะให้ความหมายมันว่าอะไรเพราะว่าฉันยังเจอคนที่เข้าใจคำนี้ไม่เก็ตแบบยังไม่เข้าใจมันพอ
อืม
บางคนจะมองว่ารักตัวเองคือเห็นแก่ตัวเปล่า
อืมอืมอืมนอกฉันคิดว่าdefinition พื้นฐานที่สุดของ self love อะคือการไม่ใช่แค่รักที่ตัวเองดีหรือคิดว่าตัวเองดีที่สุดเก่งที่สุดเลิศที่สุดแต่มันคือการแบบรักทุกอย่างที่เป็นตัวเองทั้งในส่วนที่ดีแล้วก็ไม่ดีทั้งในส่วนที่เรา sensitive หรือว่าเรา strong มากอะไรเงี้ยมันคือการ appreciate ทั้งหมดที่เราเป็น ซึ่งมันก็จะต่างกันด้วยกับคำว่า selfish จะต่างกันกับคำว่า self centric อีก ซึ่ง คีย์มันฉันคิดว่ามันคือการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะself love ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อืม
แต่ฉันชอบที่หนูพิมพ์พูดว่ามันคือการยอมรับในตัวเองอะ
อืม
ซึ่งการยอมรับในตัวเองในที่นี้ฉันเข้าใจว่ามันไม่ใช่เหมือนกับเรา give up ในตัวเองนะว่าเอ้ยฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าการมี
อืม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 
self love แล้วรักในตัวเองไม่ได้แปลว่าอยู่จะไม่ทะเยอทะยาน
อืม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 
เรายังทะเยอทะยานได้อยู่
ใช่
ทีนี้ พอคำว่า self love ของหนูพิมพ์เมื่อกี้มันคือเหมือนสารตั้งต้นหรือว่าพื้นฐานของมันคือการโอบกอดตัวเอง
อืม
รักตัวเองนามธรรมจังเลยอะ
อืม จริงนะมาทำเวอร์
ลองยกตัวอย่าง self love ที่เป็นรูปธรรมให้ดูหน่อยได้ปะว่า self love ของหนูพิมพ์อะเป็นยังไงเช่น
อืม เช่นฉันสามารถพูดได้เลยว่าเอาใหม่ ขอคิดก่อนว่ามันเรียบเรียงยังไงคือฉันไม่มีตรงไหนในตัวเองเลยที่ฉันไม่ชอบ
นี่
ฉันรู้ว่า ฉันทำได้ดีกับเรื่องนี้ฉันทำได้ไม่ดีกับเรื่องนั้นบางทีฉันก็ยังคิดว่าฉันแบบ ตัวจ้อยจังเลยในการทำงานหรือการทำอะไรก็ตามแต่ว่าฉันก็ยังชอบที่ฉันเป็นแบบนั้นอยู่ฉันชอบตัวเอง อันนี้คือ self love ของฉัน เห็นภาพขึ้นปะ
อืม เห็นค่ะเห็น
อืม ใช่ หรือคือการแบบ เห็นภาพง่ายที่สุดคือการดูแลตัวเองอย่างดีก็คือ self love ของศิลาล่ะ
คล้ายหนูพิมพ์เหมือนกันการดูแลตัวเองอย่างดีเพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฉันดูแลตัวเองไม่ดีปล่อยเนื้อปล่อยตัวฉันโดนต้องขอพาดพิงฉันโดนคุณพ่อด่าว่าจะเมื่อกี้พูดด่า
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วคำพูดที่คุณพ่อใช้ว่าฉันอะเขาไม่ได้ว่าว่าทำไมอ้วนทำไมไม่สวยเขาไม่ได้ใช้คำนั้นทำไมปล่อยตัวแต่เขาใช้คำว่าทำไมเธอไม่รักตัวเอง
อืม อืม อ
ฉันก็ว้าว
ืม
นั่นเท่ากับว่า คำว่ารักตัวเองของฉันอะมันคือการที่ ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเพียงพอดูแลตัวเองให้สวยให้ดูดีอยู่ตลอด
อืม อืม อืม
แล้วก็ไม่ปล่อยให้ใครมาทำให้เราต้อง ร้องไห้หรือว่าว่าเราได้อะไรเงี้ย
อืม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 
นั่นน่าจะเป็นการรักตัวเองในแบบของฉันก็เหมือนหนูพิมพ์อะคล้ายๆกัน
อ่า อืม ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ถ้าให้ in detail มากกว่านี้รักตัวเองของแต่ละคนก็อาจจะ feel แบบตามใจตัวเองซื้อของให้ตัวเอง
อืม
spoil ตัวเองนั่นก็
ก็เป็นแบบหนึ่งอืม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 
เป็น subset ของคำว่า self love เหมือนกัน
เธอคิดว่ารักตัวเองมันคือการแบบ protect ตัวเองจากสิ่งไม่ดีข้างนอกปะ
ฉันว่าถ้าจะมองว่านั่นคือฟังก์ชันของ self love ก็มองได้นะฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดอะไรถ้าเราจะ protect ตัวเองจากสิ่งไม่ดี
อืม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 
คือเรียกว่าอะไรอะถ้าเรารักตัวเองมากพอค่ะเราจะไม่เปิดโอกาสให้สิ่งไม่ดีมัน
อ่า
เข้ามาหาเราหมายถึงว่า
อืมอืม
ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอะไรเข้ามาแต่เราจะรู้วิธี protect ตัวเองเราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่
อืม
ไม่ดี
อืม
ถ้าพูดง่ายๆคืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเรื่องความสัมพันธ์อีกแล้ว
<laughs>
ตายละยกตัวอย่างเรื่องความสัมพันธ์อีกแล้ว
ชีวิตมันก็มีแค่นี้แก
เช่น <laughs> ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราก็จะไม่เอาตัวเองไป be with คนที่เรารู้อยู่แล้วว่า มันจะไม่มีทางมีอนาคต
อืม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 
หรือมันจะไม่มีทางเป็นผลดีกับเรา
อืม อืม
แต่มันจะมีคนที่แบบเอ้าแต่ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งมากพอล่ะคะพี่ เราพร้อมที่จะ
พยายาม
dedicate ตัวเองเพื่อรัก
อ่าอ่า
สำหรับฉันนั้นไม่ใช่ self love และนั่นก็ไม่ใช่ love ด้วย
อืม
อันนี้ยกไปเป็น episode ใหม่ได้เลยแต่แค่ยกตัวอย่างเอาไว้ว่า self love มันคือถ้าอะไรที่มันฝืนเราไปหน่อยอะเฉือนเราไปเยอะอะ
อืม อืม
นั่นก็ไม่ใช่ self love ว่าเตง
อืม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 
แล้ว พูดถึง self love มันดูเป็นคำที่แบบว่า ideal จังเลย
อืม
ดูดีจังเลย
อืม
แล้วถ้ารับบทแล้วนะแล้วถ้าหนูอยากเริ่มรักตัวเองล่ะคะพี่หนูต้องทำยังไง
เป็นคนโทรเข้ามาปรึกษาเหรอ
เออแล้วถ้าหนูอยากเริ่มรักตัวเองบ้างแล้วล่ะคะพี่หนูต้องทำยังไง
อืม ฉันว่า มันเริ่มได้ด้วยการ โฟกัสกับตัวเองก่อนน่ะ ก่อนอย่างอื่นก่อนคนอื่น โฟกัสแล้วก็ คุยกับตัวเองเหรอทำความเข้าใจว่าเรา โอเคหรือไม่โอเคกับอะไรชอบไม่ชอบ happy ไม่ happy กับอะไร เรา admit กับสิ่งเหล่านั้นน่ะ อืม admit แล้วค่อย appreciate ฉันคิดว่ามัน step โดยคร่าวๆคือประมาณนี้
มันเหมือนไอ้นี่เลยอะถ้าพูดในมุมฉันอะมันเหมือนเปิดโหมด self aware ขึ้นมา
อืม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 
เหมือน รู้ตัวเองว่า ฉันชอบอันนี้และฉันไม่ชอบอันนี้เออ
ใช่
แล้วเธอก็แบ่งเป็นเลเวลให้ว่าอะ
อืม
admit ก่อนนะแล้วค่อยไป
appreciate
appreciate
ใช่
เออคือฉันแค่รู้สึกว่าถ้าเรา admit มันไม่ได้อะเราไม่มีทางจะกระโดดไป
อืม
appreciate มันได้เลย
ใช่
อืม
อืมอืมอืมซึ่งพอเรามี awareness กับตัวเองมากขนาดนี้แล้วอะเราจะรู้ว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการอะไร แล้วแบบ การใช้ชีวิตมันจะง่ายขึ้นเพราะเราก็จะเอาตัวเองไปไว้ในโซนที่เรา happy ไง อืม
รักตัวเองแบบพอเพียง
ไม่พอเพียงนะ <laughs> ไม่พอเพียงนะ
ไม่ช่วงนี้คนชอบใช้คำว่าแบบพอเพียงไงฉันก็แบบ
อืมไม่ต้องพอเพียงก็ได้อันเนี้ย
เออไม่ต้องพอเพียงก็ได้นะคะคือแค่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วการรักตัวเองอ่ะไม่ได้แปลว่าต้องหยุดทะเยอทะยานยังทะเยอทะยานได้อยู่
จริง ใช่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  ใช่ใช่คิดว่าตัวเอง deserve กับอะไรก็ลุยเลยทุกคน
แต่มันต้องเป็นการทะเยอทะยานแบบที่รู้ตัวแล้วอะว่าเราต้องการสิ่งนี้จริงๆมันไม่ใช่
อืม จริง
feel แบบว่า ถ้าเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะถ้าเธอมีฉันก็ต้องไม่ไม่ไม่คือไม่เอาตัวเองไป
อืม อืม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 
compare กับคนอื่น
อืมแต่อันนี้ก็เลี่ยงได้ยากหมายถึงว่าการ
อืม
compare กับคนอื่นอ่ะไม่ใช่แค่ตัวเรานะแต่ว่าถึงเราไม่ compare ตัวเองกับคนอื่นก็จะมีคนอื่นที่เอาเราไป compare กับคนอื่นอยู่ดีอย่างเช่น
ใจดีจังเลย
คุณแม่เอา เราไป compare กับเพื่อนข้างบ้านลูกอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ลูกป้าข้างบ้าน
เอออะไรแบบนั้นน่ะ <laughs> มันก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้บ้างแต่ว่าก็จะกลับมาที่อันแรกค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่า focus on yourself
เออ
ดีที่สุด
จริง
อืม
อืมฉันรู้สึกว่าพอเราไปถึง level appreciate อะเราจะมีความสุขง่ายขึ้น
อืม จริง
เราจะ enjoy every single little things ในชีวิตมากขึ้นแบบวันนี้ได้กินสิ่งนี้
<laughs> อืม
happy แล้ววันนี้แดดออก
อืม
happy แล้ววันนี้ฝนตก happy แล้วอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
มันก็มาคู่กันกับการเป็น คน positive ด้วยนะอะไรแบบเนี้ย
จริงๆ self love มันเป็นโหมดของคำว่า positive แหละถ้า energy ภายในของเรามัน
อ่า
negative แต่แรกมันน่าจะไปไม่ถึง self love ปะ
อืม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 ก็จริงของเธอ
แบบนั้นปะ
ก็จริงของเธอฉันก็คิดแบบนั้นอืม
เออ ทีนี้มันจะมีคนที่รู้สึกว่า มันยากจังเลยเธอฉันยังไปไม่ถึงคำนั้นเรียกว่าอะไรอะแม่งถ้าเป็นดอกไม้ก็
อืม
ยังไม่เห็นความหวังเลยอะว่าฉันจะผลิบานเมื่อไหร่ยังไปไม่ถึงคำนั้น
อืมอืมอืม
เธอว่ามันยังไงอันนี้
มันก็ หนึ่งประโยคที่ cliché ที่สุดที่เคยได้ยินมานะคะก็คือ ทุกคนมีเวลา บานเป็นของตัวเอง อันเนี้ยได้ยินมาก่อนแล้วฉันก็จะเสริมเข้าไปว่า อีกคนหนึ่งพูด <laughs> ว่า จริงๆแล้วดอกไม้มันบานได้หลายรอบด้วยซ้ำอ่ะ อืมคือถ้าสมมุติว่า รอบแรกมันยังไม่เกิดหรือรอบแรกมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราแบบ เราลงมาอีกแล้วอ่ะคนเรามันมีขึ้นมีลงอะเนาะมันก็มีขึ้นไปอีกได้เว้ย เธอก็สามารถกลับมาชอบตัวเองได้อีกรอบหนึ่ง ได้เหมือนกัน อืม
ใช่ เพราะว่าต่อให้เป็นคนที่บอกว่าดิฉัน self love มากสุดๆมันก็ต้องมีวันที่เราจ่อยบ้างแหละ
อืม จริงไม่ชอบตัวเองอะต้องมีบ้างแหละ
อืมอืม
มันก็คงจะต้องโอเคมันเป็นเหมือน barrier อันหนึ่งที่ protect เราจากสิ่งไม่ดีแล้วแต่ก็ไม่ได้ confirm 100%ว่าแบบ มันจะกันได้ทั้งหมดอะ อืม so ถ้ามันมีหนึ่งเรื่อง sensitive เข้ามาบ้างก็ธรรมดานะ
แล้วความน่าสนใจของ self love คือ สิ่งนี้ไม่มีเพดานอายุด้วยนะ
จริง
ไม่ได้แปลว่าแก่ตัวลงแล้วจะมีมากขึ้นหรือว่าเด็กอยู่แล้วจะมีมากกว่าไม่เลย
จริง ไม่มี
มันอยู่ที่การ work โดยส่วนตัวของตัวเองเลยอะ
อืม
แบบ
อืมอืม
วันนี้เธออายุ15เธอมี self love แล้ววันนี้เธออายุ40เธออาจจะยังไม่มีมันก็ได้
อืม อืมอืมอืม
ฉัน25ก็ยัง on on off off อยู่กับสิ่งนี้
อืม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 
คือหนูพิมพ์อาจจะอยู่ในจุดที่รักตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งแต่ศิลาเนี่ยศิลาขอเป็นตัวแทนคนที่แบบว่า
อืม
ยัง on on off off อยู่
อืมอืมอืม
บางทีก็ วันนี้ไม่ชอบตัวเองเลย
อืม
เออฉันก็ยังมีมุมอย่างนั้นอยู่
ก็เข้าใจได้ธรรมดาแหละทุกคนฉันว่าฉันเป็นคนรักตัวเองมากนะแต่ก็จะมีบางช่วงอยู่ดีที่รู้สึกว่า เราไหลไปโดยไม่รู้ตัวว่าแบบต้องมีคนมาคอยดึงว่าแบบเธออย่าลืมตัวเอง <laughs> อยู่เหมือนกันอ่ะเออก็เกิดขึ้นได้
จริงๆที่หนูพิมพ์พูดน่าสนใจมากเพราะว่ามันจะมีคนที่รู้สึกว่า
อืม
ชาตินี้ก็ไม่รู้หรอกว่าจะแตะคำว่า self love ได้ไหม
อืม
ชีวิตฉันมันเจ็บปวดเหลือเกินมันยากจังชีวิตมันลำบากจัง
อืม อืมอืมอืม อืม
เรา ศิลาเคยอยู่ในจุดนั้นค่ะจุดที่รู้สึกว่า จะไม่มีความสุขอีกแล้ว
อืม
จะไม่กลับมามีความสุข จะไม่มีวันได้หยุดร้องไห้อีกแล้ว
อืม
แล้วมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยบอกศิลาว่า ถ้าในวันที่เธองมให้ตายก็ไม่รู้ว่า self love มันคืออะไรการอบกอดหรือปลอบประโลมตัวเองคือยังไงอะสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือขอความช่วยเหลือนะ
อืมจริง
อืม
จริงจริง
คือแค่จะบอกว่า support system สำคัญ
จริง
ลองหันไปขอความช่วยเหลือคนรอบข้าง หรือ
อืม
บางคนมันท่วมท้นจนกว่าจะพูดออกไปอะส่งสัญญาณก็ได้
อืม
ฉันเชื่อว่า
จริง
ใน environment มันมีคนที่จะ
พร้อมจะ support
ถูกต้องพร้อมจะยื่นมือเข้ามาว่า
อืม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 
are you okay
ใช่
เออ
ถ้าไม่ชอบตัวเองก็ขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกคนอื่นว่าแบบเราต้องการกำลังใจอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้พูดแบบไม่โลกสวย
อืม
เลย ต้องขอความช่วยเหลือให้ถูกคนนะ
อ๋อจริงจริงอ้า
ต้องขอ พอพูดถึงเรื่องนี้เรา
อ๋อ
คือฉันคือคนอ่ะเป็นเคสกูตลอดเลย อะไรที่มันชิบหายวายป่วง
<laughs>
ฉันเป็นคนที่เคยไปขอความช่วยเหลือที่มันผิดคน
อืม อืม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 
กลายเป็นว่าฉันมีคำพูดหนึ่งต่อกับหน้าฉันมาซึ่งฉันไม่ว่านะ
อืม
เพราะที่คือฉันเสียใจแหละ แต่ คำพูดที่เขาพูดมันคือ fact แต่มันเป็น hard truth ตังเลยสำหรับฉันเขาพูดว่า
อืม
มึงจะมาคาดหวังกูได้ไง กูไม่ใช่นักจิต ถ้ามึงอยากได้คนที่ปลอบประโลมมึงได้ โดยที่มึงไม่ต้องเสี่ยงว่าคนนี้จะฟังก์ชันหรือไม่ฟังก์ชัน
อืม
มึงไปหานักจิต
อืม
วันนั้นฉันฟังฉัน hurt เพราะว่า
อืม
ฉันเผลอเปิดโหมด มีความคาดหวังว่าคนคนนั้นจะต้องฮิวฉันได้
อืม
หรือว่าอาจจะต้องแบบอาจจะช่วยโอบกอดฉันได้ แต่กลายเป็นว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้ได้
อืม
นั่นแหละค่ะ ต้องขอช่วยเหลือคนให้ถูกคน
อืมอืมอืมเดี๋ยว hurt กว่าเดิมเดี๋ยว hurt กว่าเดิม
ในทีนี้พูดในมุมฐานะที่เธอเคยมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือปะเพราะเมื่อกี้ฉันพูดในมุมที่ฉันขอความช่วยเหลือคนอื่น
อืม อืมฉันมีตลอด <laughs> ฉันมีตลอดฉันมีตลอดเลยแต่ว่าอ่ะมันก็จะแบ่งเป็น <laughs> บางช่วงเราก็มีแรง มากมายมีแบบ positive energy มากมายพอที่จะแบ่งให้คนอื่นด้วยเราจะเป็นคนนั้นที่พร้อมจะ support พร้อมจะช่วยเหลือพร้อมจะ ดึงเขาขึ้นมาหรือแบบ พาไปเล่นกันอะไรเงี้ย
ไปเล่นกัน
<laughs> แต่ว่าก็จะมีอีกเฟสหนึ่งเหมือนกันที่ เราก็หนักของเราเหมือนกันอ่ะ ก็จะต้องจัดการตัวเองก่อนอืมด้วยการไปหาอะไรเล็กๆน้อยๆทำแล้วค่อยมา สอบถามใหม่ว่าเป็นยังไงดีขึ้นหรือยัง
อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าพูดในมุมของคนที่เป็น คนให้ความช่วยเหลือ
อืม
เธอต้องประเมินตัวเองก่อนนะ ว่าเธอพร้อมจะช่วย
ใช่
คนคนหนึ่งหรือยัง
ไม่งั้นมันจะแย่กันไปหมดเลย
ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนฉันอะ
อืมอืม
ที่แบบว่าฉันก็ทำไม่ได้หรอก เธอไปหานักจิตสิ
จริงจริงจริง
ซึ่งเขาไม่ผิดเลยเว้ยที่เขาพูดแบบนั้นเออ
อืม เอ้ยรันดอมเธอเป็นป้าที่แบบ ฉันอาจจะคิดว่าทุกคนมีปัญหาเป็นของตัวเองแล้วฉันเกรงใจมากเลยในการจะขอความช่วยเหลือ เป็นไหม
ฉันน่ะเป็นอย่างนี้บ่อยมากแต่โชคดีที่เป็นคนที่มี
อืม
support system ดี
อืมอืมอืม
ส่งสัญญาณนิดนึง มีคน standby ละหรือว่าถ้าเริ่มรู้ตัวละ
อืม
ต่อให้จะรู้ว่าทุกคนมีปัญหาของตัวเองอะแต่ฉันจะมี safe zone เบอร์1เบอร์2เบอร์3อยู่อะที่เขาพร้อมจะโทรมาเลย
อืมอืมอืม อืม
นั่นแหละ
เป็นเรื่องที่ดีค่ะ หาไว้สักคน สองคนก็ได้
แล้วถ้าอย่างคนที่ไม่มีล่ะ
ฉันว่าก็ต้องกลับมาเริ่มที่ตัวเอง
ฉันแค่จะบอกว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องตัดพ้อหรือว่าอะไรก็ได้นะว่าได้สิเธอพูดได้นี่เธอมีสังคมที่ดีแต่ฉันอยู่ในที่ที่มันเต็มไปด้วย
อืม อืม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 
เหมือนเล่นเกมเหยียบระเบิดอยู่ตลอดเวลา
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ การพูดคุยกับตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่สำคัญที่สุด
พูดคนเดียวไม่ได้ดูเพี้ยนนะคะไม่ได้ดูแปลก
จริง อืมอืมอืม
เราพูดคนเดียวได้
จริงเราเชียร์นะเราเชียร์ให้ทุกคนคุยกับตัวเองเยอะๆอืม
คุยกับตัวเองแบบที่ไม่ใช่เดลูลูนะ
ใช่
เข้าใจสิ่งที่จะสื่อปะ
ใช่ใช่
เหมือนกับ ถ้าวันนี้รู้สึกเศร้าจังเลยอาจจะต้องคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยปกติเธอไม่ใช่คนอย่างนี้นี่เธอไม่ทำอะไรผิดนะอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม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 
ไม่ใช่แบบว่า มองกระจกแล้วก็ฉันไม่ผิด <laughs> อะไรเงี้ยไม่ใช่มูดแบบนั้นนะไม่ใช่มูดอย่างนั้น
อ่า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  เดลูลูก็ไม่ดีบางคนมันจะแบบว่าเดลูลูคืออะไรอธิบายเขาก่อน
delulu มันเหมือนแบบ delusional อะ
อืมอืมอืม
สะกดจิตตัวเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้
อืม ฉันเคยเป็นแบบนั้นฉันเคยเป็นคนที่สะกดจิตตัวเอง ไม่รู้ทุกคนเคยดูหนังไหม Mary is Happy อะ
In a good way หรือเปล่า
ไม่ไม่กูด
ว้าว
คือ เอาใหม่คือเราพยายามแบบว่าสะกดจิตว่าอ่ะเดี๋ยวมันดีขึ้นเดี๋ยวมันดีขึ้นเราไม่เป็นไรฉันโอเค แต่มันไม่โอเคแล้วมันยิ่งเป็นการแบบว่ากดทับอารมณ์ที่แบบ
Oh my god
ไม่ดีของเราไปอ่ะคือแปลว่าเราไม่ได้ admit กับสิ่งที่เรารู้สึกอยู่จริงๆแล้วมันไม่ดีเลยมันจะแบบสุดท้ายในเวลาอันไม่สมควรที่สุดมันจะพรั่งพรูออกมาคือโฮข้างนอก อืมไม่ดีเลย เริ่มที่ admit ค่ะทุกคน
เริ่มที่ยอมรับก่อน
ใช่
เศร้าก็บอกเศร้านะ
จริง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่เศร้าสวยไม่เศร้าก็เศร้า
อืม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  จริงเศร้าก็เศร้า
เว้ยนี้แรนดอมไปละยกตัวอย่างละกันคือ
อืม
มีแม่เป็นนางสาว masculine independent girl boss
อืมยาวจัง
<laughs> ทุก keyword ที่พูดมาคือคุณแม่หมดเลยปักปักปัก
<laughs> โอเค
เขาก็คาดหวังให้ฉันเป็นอย่างนั้น
อืม
ช่วง 2-3 วีที่ผ่านมาที่ mental breakdown
อืม
ร้องไห้โทรไปคุยกับแม่เราร้องไห้
อืม
เขาก็เผลอพูดออกมาว่าไม่เอาลูกสาวแม่เป็นคนเข้มแข็ง ไม่ร้องไห้
เหมือนแม่ฉันเลย
สิ่งที่ฉันพูดออกไปคือ จริงๆเสียงกูเป็นแบบแม่เสียงอย่างนี้แล้วนะแต่ฉันจะพูดเสียงปกติแม่
อืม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  อืมอืม
หนูจะร้องไห้
อ๋อ
แม่ปล่อยให้หนูร้องไห้หนูต้องร้องไห้แล้วกูก็ร้อง
อืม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 
พรั่งพรูต่อเลย
อืมอืมอืมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันเหมือนกันเกิดขึ้นกับฉันเหมือนกันจับมือแล้วบอกว่าแล้วบอกว่า
นั่นแหละ ใช่
ฟังฟังหนู
หนูจะร้องไห้
หนูอยากร้องไห้
ฉันจะร้องไห้ ไม่คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ
อืม
นั่นแหละมันวกกลับไปตอนแรกเลยนะไอ้ที่ฉันบอกว่า
อื ม
self love แม่งเพิ่งมามีในยุคเราพอยุคพ่อแม่เราคือฮึบ
อืม จริง
อดทน
จริง
อดทนได้ค่ะ อดทนกับเรื่องที่ควรจะอดทน
ใช่
แต่ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วคุณอยากร้องไห้ร้องไห้
จริงอดทนแต่พอดีนะทุกคน อดทนเกินพอดีมันจะทำให้ toxic เอาอะ
มันจะระเบิด
อืม
ในภายหลัง
ใช่ อ่ะ พี่สาวพิธีกรสรุปหน่อยจ้ะ
Self love วันนี้จริงๆ มันก็ต้องเริ่มจาก
Focus on yourself อืม
พอเริ่ม focus on yourself เสร็จแล้วคุณค่อยเริ่มสำรวจตัวเอง แล้วค่อย admit ค่อยยอมรับทีละอย่างทีละอย่าง
อืมอืม อืมอืมอืม
ยังไม่ต้องกระโดดไป stage ที่ว่า ฉันตื่นมาวันนี้เมื่อวันฉันร้องไห้หนักมาก ฉันตื่นมาปุ๊บ
อืม
ฉันจะรักทุกอย่างรอบตัวไม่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 คุณค่อยๆตื่นมาแล้วก็ค่อยๆบอกตัวเองว่า
จริงจริงจริง
ฉันรู้สึกไม่ดีนะเมื่อวานฉันเป็นแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
และฉันไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้นะ
อืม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 
เออนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆ ไปสู่ state appreciate
อืม
ได้
ใช้เวลานะทุกคนอย่าไป rush มันมากอะไรที่ rush ก็ไม่ค่อยดีค่ะ อืม
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆทำไม่ได้อะ
อืม
มันจะตายเอา
อืม
ก็ขอความช่วยเหลือ
ใช่ ขอให้รู้ไว้ว่าในวันที่แย่ยังมี น้องปอง <laughs> และน้องบวย
เธอฉันนึกว่ามันจะแบบในวันที่แย่เรายังมี1
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
2 3 4 น้องป้องและน้องบวยไม่คือถ้าของจิรากับหนูพิมพ์อะในวันที่แย่เรามีเสื้อแมวเราก็อาจจะดีขึ้น
อืมอืมอืม อืม ฉันจะบอกเพื่อนๆของฉันว่า ขอความช่วยเหลือได้ตลอดมีอะไรทักมาเรา standby ได้ถ้าวันไหนไม่ชอบตัวเอง ฉัน รักเธอ
ฉันจะดันหลังเธอ
อืมฉัน I got your back
ช่วย
แบบมาเลยอ่ะอืม
ช่วยช่วยกันดันหลังค่ะ คือ
ใช่
เราต้องเป็นได้ทั้งสอง
อืม
role ที่ไปให้เพื่อนดันแล้วเราก็ต้องดันเพื่อนได้ผลัดกันเป็น support system เราอาจจะอยู่ในโลกใบนี้ได้
อืมอืมอืม
ง่ายขึ้น
อืม ประมาณนี้สำหรับ EP นี้
That's all.
ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชื่นชม เราสองคนกับน้องป้องน้องบวยไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณที่สำหรับใครที่อยู่กับเราตั้งแต่ EP 0 ขอบคุณมากๆที่อยู่กับเราถึง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
EP 5แต่ถ้าใครที่เพิ่ง random มาเจอคลิปเราใน EP ที่ 5 อยากกลับไปฟัง
อืม
EP 0 1 2 3 4 ก็ย่อมได้ค่ะ
ใช่
มีอะไรแลกเปลี่ยนเมาท์มอยข้างล่างได้เลย หรือจะฟังเป็นพอดแคสต์ก็ได้ใน Spotify
ใช
ใช่่ อ๋อ แล้วก็อันนี้นอกเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะปิด episode 5 กันไป ขอฝากอะไรที่มีสาระมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คุยกับเพื่อนๆแล้ว
อืม
เราจะบอกทุกคนว่าบางทีให้โทรหาใช่ปะแต่วันนั้นเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราจะขอความช่วยเหลือเป็น
อืม
bad day ของเขาหรือเปล่า เขาอาจจะ tough มากๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่รู้นะว่ามันจะฟังก์ชันสำหรับทุกคนไหมแต่รู้ไว้ก็ดีว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าสายด่วนสุขภาพจิตโทร
อืม อืม
1323 ไม่คืออยากจะบอกว่า ถ้ามันณวินาทีนั้นมัน blank มากๆแล้ว มันอาจจะช่วยเราได้
อืม
นั่นแหละค่ะ คือ อย่ารู้สึกว่าการเข้าหานักจิตหรือการ work กับตัวเองเรื่อง mental เป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่เป็นคนที่ไม่ปกติ
จริง มัน normal มากๆเรา มา normalize สิ่งนี้กันเถอะค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเราไม่ได้อยากจะเดินเข้าสู่ระบบอะไรแบบนั้น รู้สึกว่าเอ้ยมันยาก
อืม
มันยุ่งยาก
อืม
เราสามารถสร้าง support system กันเองได้ในรูปแบบเพื่อนที่ดีต่อกันสังคมที่ดีต่อกัน
จริง อืม
ได้ ว้าว สวยสุดๆ
อันนี้ก็เรียกว่าเริ่มได้ด้วยคนใกล้ตัวนะคะ
จริงๆมันเริ่มได้ด้วยตัวเองซะด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่
ไหนวันนี้หนูพิมพ์รับบทปิดส่งต่อปึ้ง
อืม ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเฟสแรกค่ะเฟสแรกแล้วก็นี่คือ EP ที่ 5 แล้วหลังจากนี้ก็คือเฟสที่ 2 ของเราสองคนนะคะ มันก็develop กันไปเรื่อยๆเนาะทั้งสคริปต์แล้วก็ <laughs> มุมกล้อง <laughs> หรือว่าไมค์หรือว่าอะไรก็ตาม
element ต่างๆ
รวมถึงความสวยของเรา นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามมาแล้วก็ เราเจอกันได้ใน Spotify เหมือนกันในรูปแบบของ podcast วิดีโออยากเห็นคนสวยก็มาเจอกันได้ที่นี่ YouTube นะคะ ขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรไปอีกไหมจ๊ะ
ค่ะเหลือเพิ่มเติมเลย
เออ กูพูดอะไรไม่รู้
ก็อยากจะบอกว่า SHEEWA ของเราคงไม่ได้เป็นคอนเทนต์ลักษณะนี้ไปตลอด
อืม
มันคงอาจจะไม่ใช่หนูพิมพ์กับศิลามามี session นั่ง chit chat talk กันนี้ไปตลอด
อืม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 
เราก็คงจะมีคอนเทนต์หลากหลาย ให้ทุกคนได้ดูกัน
อืม
หรือใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากดู มุมนี้หรืออะไรแบบนี้จากพวกเธอก็คอมเมนต์ได้ค่ะ
อืม ใช่
ใช่
เพื่อเราจะมีครีเอทีฟเป็นพี่อินเทอร์เน็ต
แล้วก็ในอนาคตก็ คาดหวังเนาะว่าเราอยากจะชวนเพื่อนฝูงคนใน
อืม
circle ของเราเนี่ยมานั่งพูดคุยกัน
อืม
ขอเซตระบบ เซตความพร้อมของเราสองคนให้มากกว่านี้นิดนึง แล้วก็เราจะมีอะไรมากขึ้น
อืม
ฝากติดตาม SHEEWA ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ทำเหมือนยูทูบเบอร์ปะขึ้นตรงนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันเฟสหน้าค่ะ
Have a good day.
Have a good day จริง